คนไข้บางคนที่จะมาฝังรากเทียมทำไมบางคนต้องปลูกกระดูก บางคนไม่ต้องปลูกหมอจะมาเล่าให้ฟังครับ การฝังรากฟันเทียมนะครับ โดยเฉพาะในบริเวณฟันหลังด้านบน ซึ่งเป็นบริเวณที่มีโพรงไซนัสของเราอยู่เนี่ย บางคนไข้เนี่ยครับจะเป็นที่ต้องมีการปลูกกระดูกยกไซนัสด้วย การปลูกกระดูกยกไซนัสคืออะไร ผมต้องเล่าอย่างนี้ก่อนว่าปกติเวลาเราจะฝังรากฟันเทียมเนี่ย เราจะต้องการให้กระดูกคลุมรากเทียมทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ในบางตำแหน่งของร่างกายเรา เช่นบริเวณฟันหลังบนเนี่ย มันมีสิ่งที่เรียกว่าโพรงไซนัสอยู่ ซึ่งเป็นเรียกว่าเป็นโพรงอากาศที่อยู่ในกะโหลกศีรษะเรานี่แหละ เพราะฉะนั้นเวลาเราฝังรากเทียมเข้าไปเนี่ย มันจะมีรากเทียมบางส่วนที่ยื่นเข้าไปในบริเวณโพรงไซนัสนี้ ซึ่งเราไม่ต้องการให้รากเทียมมันยื่นอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นกระบวนการทำจึงไม่ใช่แค่การฝังรากฟันเทียมเพียงอย่างเดียวครับ เราจะเป็นจะต้องมีการเจาะที่ไปที่กระดูกของคนไข้นะครับ เพื่อเปิดเข้าไปที่โพรงไซนัส แล้วทำการสอดกระดูกเข้าไป เพื่อให้รากเทียมของเรานั้นมีกระดูกคลุมทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยสรุปนะครับ คนไข้ที่จะเป็นจะต้องได้รับการฝังรากฟันเทียมบริเวณฟันหลังบน แนะนำให้มาเอ็กซเรย์พบคุณหมอนะครับ เพื่อวางแผนการรักษาก่อนว่าจำเป็นจะต้องมีการปลูกกระดูกยกไซนัสก่อนหรือเปล่า